ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอมหาสติปัฏฐานสูตร ก็คือเรื่องของสัมมาสติคือการตั้งสติชอบนั่นเอง แต่ว่าก็ศึกษาโดยนัยยะที่พิสดารหน่อย ตามหลักที่พระเจ้าทรงแสดงไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร วันก่อนเรามาพูดถึงประเด็นที่ว่า ทางนี้เป็นทางไปอันเอก คือเป็นที่ไปของบุคคลผู้เดียวเป็นที่ไปในที่แห่งเดียว ข้อต่อไปก็คือเพื่อความบริสุทธิ์หมดจดแห่งสัตว์ทั้งหลาย ตรงนี้อย่างที่บอกไว้ว่ามันเป็นเป้าหมายคือ ในพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้าทั้งสามข้อใหญ่นะฮะ เราเห็นว่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยของกันและกัน ปัญญานั้นจะเป็นตัวเหตุ เมื่อปัญญาพัฒนาขึ้นไปแล้วปัญญายะบริสุทธิ์จติ คนจะบริสุทธิ์หมดจดได้ด้วยปัญญา จิตใจของท่านก็จะบริสุทธิ์หมดจด และใจที่บริสุทธิ์หมดจดนั่นเองก็จะเกิดเมตตากรุณาโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือช่วงสมบูรณ์จริงๆเนี่ยเป็นกรุณา หมายความมามองสรรพชีวิตตกอยู่ในทะเลของความทุกข์ แต่ก่อนอื่นก็ควรจะมองความบริสุทธิ์ระดับต้นซะก่อนเพราะว่า ปัญหาใหญ่ในบ้านในเมืองเราเวลานี้มันเป็นปัญหาความบริสุทธิ์ระดับต้น นั่นก็คือศีลวิสุทธิ์คือความบริสุทธิ์หมดจดระดับของศีล ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาทางศีลธรรมจรรยาอยู่มากในปัจจุบันถ้าเราลองสังเกตว่า เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับพวกไอทีทั้งหลายเนี่ยนะ มันก็มีมากเหลือเกินแล้วก็ วันก่อนดูข่าวเล็กๆแต่เป็นเรื่องที่น่าคิดนะฮะ คือก็เคยตั้งข้อสังเกตไว้นานแล้วแต่ว่าก็ไม่อยากจะพูด พอพูดไปก็เท่านั้นเนี่ยคือคนที่เราสามารถสื่อสารติดต่อเขาได้เนี่ยก็ไม่มีพฤติกรรมอย่างนั้น แต่คนที่มีพฤติกรรมอย่างนั้นเราก็ไปติดต่อสื่อสารอะไรกับเขาไม่ได้ พูดไปก็เลยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์แต่ว่าเป็นแนวโน้มที่ควรจะมองนะฮะ คือบอกว่าที่มาเลเนี่ยเด็กนักเรียน8ขวบนะเด็ก8ขวบนะฮะ ก็ไปแอบลงใต้โต๊ะก็ไป แสดงท่าการสมสู่กัน เพราะได้เห็นมาจาก วิดีโอไม่ใช่อะไรเขาเรียกว่าอะไรซีดีอะไรเนี่ยนะ ซีดี VCD อะไรเนี่ย แล้วก็ตลอดถึงพฤติกรรมของพ่อแม่ตัวเอง ตรงนี้เป็นปัญหาที่อย่าประมาทนะฮะ เพราะถ้าหากว่าในโอกาสต่อไปกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาคือคนเรานี่ถ้าชั่วหมดมันก็คือดีนะฮะ มันเหมือนกับโจรในหมู่โจรเนี่ย ในหมู่โจรใครไปปล้นได้มากใครไปฆ่าได้มากใครเมาล่าได้มากเนี่ยมันยอดคนทั้งนั้นนะ เกิดเป็นวีรชนในหมู่ของเขา เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมองในแนวของการป้องกัน จะทำยังไงว่าให้เกิดความบริสุทธิ์ อย่างน้อยในระดับศีลเนี่ยคือให้เกิดความบริสุทธิ์ขึ้นมาให้ได้ แม้บางครั้งบางคราวอาจจะไม่ถึงสมบูรณ์ เช่นการประทุษร้ายต่อชีวิตเนี่ยอาจจะไม่ถึงสมบูรณ์ไปถึงสัตว์เล็กสัตว์น้อย แต่ว่าทำยังไงอย่าให้ถึงกับประทุษร้ายชีวิตมนุษย์ด้วยกันแล้วก็สัตว์ที่มีคุณ แล้วก็ค่อยว่ากันไปตามลำดับ เพื่อให้จิตใจมันมีความประณีตขึ้นไปเรื่อยๆ ในส่วนที่เกี่ยวกับทรัพย์สิน วันนี้เราก็มีปัญหาเยอะจัง คือถ้าเราลองดูแล้วเนี่ยบางทีนี่มันเป็นความโลภที่เกินเหตุไป เช่นเราบ่นเรื่องปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยทั้งๆที่เงินมันล้นคลังกันอยู่เนี่ย คือว่ากันตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูตามต่างจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ย พวกเกษตรกรก็ยังไม่ถึงก็เดือดร้อนจนถึงก็จะเป็นจะตายอะไรนะ เพราะว่าชีวิตเกษตรกรถ้าหากว่ามีความหมั่นขยันแล้วเนี่ยใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของเรา คือเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงอย่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งเนี่ย มันก็ไม่น่าจะถึงก็ต้องไปลักไปขโมยไปหลอกลวงอะไรต่ออะไรกัน แต่ข่าวคราวที่ปรากฏที่เป็นข่าวของพระเนี่ย อะไรก็แถวปากช่องแถวกลางดง ก็พระก็ถูกระเบิด จะรู้จะไปก็ยังไม่รู้นั่นก็เกี่ยวกับเรื่องเงิน แล้วก็พระที่เกี่ยวกับพวกน้ำท่วมนั่นก็หลงทางหลงคือที่จริงเนี่ยมันดูแล้วมันนอกเรื่องมากๆนะ คือหมายความว่า พระที่เขาถวายเนี่ยต้องมีความชัดเจนว่าเขาถวายอะไร เขาถวายเพื่อวัดก็เพื่อวัดนะต้องรักษาเอาไว้นะไปคืนใครไม่ได้หรอกคืนเราก็ต้องจ่ายทดรองให้ เพราะเป็นสมบัติของวัดแต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะให้ใคร แต่ในขณะเดียวกันถ้าเขาบริจาคให้แก่ประชาชนทั่วไปเนี่ยเราก็ไม่ควรจะไปรับ ก็ดูแล้วมันอ่อนแอเหลือเกินนะ คือไม่สามารถจะวินิจฉัยตัดสินในเรื่องขนาดนี้ได้ก็น่าห่วง อันนี้ก็คือปัญหาที่มันเกิดจากความโลภหลง มันปิดบังเหตุผลสติปัญญาเอาไว้ก็ทำให้ เราไม่สามารถที่จะ แยกแยะอะไรได้ เพราะว่า ก็มีความโลภนำนะมีความโลภนำมีความหลงนำอยู่ ปัญหาเรื่องทางเพศเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็เป็นปัญหาที่น่าห่วงใย เพราะอย่าลืมนะฮะปัญหานี้มันนำไปสู่การแพร่เชื้อโรคต่างๆปัญหาสภาพการแตกแยกกันภายในครอบครัวการหย่าร้าง การทิ้งลูกของตัวเองตลอดถึงการทำแท้งอะไรต่อะไรต่างๆมันจะมาอีกมากมายไกลกอง แล้วความโลภเอียงในสังคมเวลาเนี้ยมันก็ออกมาในแนวที่ เคยได้ยินได้ฟังนะฮะ ฟังก็พูดกันออกทางสื่อต่างๆเวลาเขาอภิปรายอะไรเราฟัง เอ๊ะพวกนี้พูดน่าเฉยแต่เฉยฮะ คือไม่ได้สำนึกถึงบาปกรรมอะไร การทำแท้งก็ทำเฉยหน้าเฉยแต่เฉย วันก่อนก็มีคนก็มาคุยที่กุฏิ พูดถึงแม่เด็กทำแท้งนะฮะต่อหน้าเด็ก ไปฟังดูแล้วก็ฟังหน้าเฉยแต่เฉย แต่ก็ไม่ได้ติงอะไรกันนั่งฟังอย่างเอ๊ะก็แปลก ว่าเด็กมันจะมีความรู้สึกยังไงในเมื่อแม่ทำแท้งแล้วก็เด็กในท้องก็คือน้องของเธอเอง แล้วแม่ก็แท้งก็ตายนะฮะเด็กก็ตายเด็กในครรภ์ก็ตายแล้วก็ แม่ก็ตาย แต่ปัญหาเรื่องความรู้สึกต่อแม่เนี่ย ความรู้สึกต่อแม่เนี่ยมันก็มีปัญหาเหมือนกันในด้านความรู้สึกว่าเอ๊ะเราเนี่ยแม่ต้องการให้เกิดมาหรือเปล่า หรือว่าทำแท้งแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ปัญหาเวลานี้เป็นปัญหาที่น่าคิดว่า เราไปชี้แนะกันใน ลักษณะที่ต้องการให้เห็นความแตกต่าง คือยังนึกไม่ออกนะฮะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยพอได้นะฮะเรื่องบางเรื่องเนี่ยพอได้ เช่นสมมติว่าหลักการในนี้ว่าพ่อแม่มีคุณเนี่ยต่อลูกเนี่ยเป็นบุพการีเป็นพรหมเป็นพระอรหันต์อะไรต่างๆ แล้วคนก็เกิดเห็นความแตกต่าง ปฏิเสธสถานะเหล่านั้นหมดแล้วทำยังไง เป็นเรื่องที่น่าคิดนะฮะว่าหลักธรรมเนี่ยมันไม่ใช่ เรื่องพล่อยๆเรื่องง่ายๆนะฮะ แต่ว่าเป็นผลของความสมบูรณ์แห่งปัญญา เรื่องสอนเอาไว้มันมีความเป็นอากาลิโกคือไม่มีความเปลี่ยนแปลงมาเป็นอย่างอื่น เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะ แต่นี้พอเราใช้เหตุผลของส่วนตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็เปิดโอกาสได้มีความแตกต่างคล้ายๆกับพูดในทำนองว่า เหมือนกับ สวนดอกไม้เนี่ยถ้ามีดอกนานาสีนานาพันธุ์เนี่ย มันก็จะเกิดความสวยงามแทนที่จะมีสีเดียว นั่นคนละเรื่องกันนะฮะ คือเราจะเห็นว่าที่จริงแล้วเนี่ยต้นไม้ที่มันต่างสีต่างพันธุ์เนี่ยเพราะมันต่างพันธุ์กัน มันยิ่งต่างสีกัน เขาแสดงคนละเรื่องกันแต่มันออกดอกไม่เหมือนกันน่ะสีดอกไม่เหมือนกันก็แสดงว่าพืชพันธุ์ของมันต่างกัน แต่ว่าหลักการต่างๆที่ในสังคมเนี่ยมันเป็นหลัก โดยเฉพาะหลักธรรมทางศาสนาเรายกตัวอย่างเอาศีลห้าหรือศีลแปดเนี่ยนะเอาศีลห้าดีกว่าศีลแปดมันพิเศษไปหน่อย เราเห็นว่ามันเป็นกฎอย่างเงี้ย การฆ่ากันก็ผิดทั้งกฎหมายผิดทั้งศีลธรรมแล้วต้องการให้ความ มีความเห็นต่างออกไปว่าฆ่าสัตว์ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมหรือยังไง หรือแม้แต่การจัดการศึกษาไปแล้วเนี่ยแต่เขาพูดเนี่ย แล้วมาเองยังงงอยู่จนทุกวัน เราคุยกับครูบาอาจารย์มาตั้งหลายครั้งเลยไม่เข้าใจอ่ะ คือบอกเอานักเรียนเป็นศูนย์กลางนักเรียนสำคัญที่สุดในนักเรียนคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็น มันเอาอะไรมาคิดอ่ะ มันก็ต้องหลักการวิธีการต่างๆที่คนอื่นเขาคิดมาแล้ว แล้วมาคิด แล้วคิดเนี่ยมันต้องตรงกับตรงนั้นนะ เคยตั้งคำถามครูแกงงหมดเลย บอกถ้าครูให้คิดอย่างนี้ให้เด็กคิดเองเนี่ยให้เด็กคิดเอง เด็กแกคิดบอกว่าพ่อแม่ไม่มีคุณอ่ะแกสนุกกันแกเฉยๆเราทำไง ถ้าเด็กแกเกิดคิดอย่างนั้นขึ้นมาจะทำยังไง จะให้เด็กแกคิดถูกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยมันเป็นหลักที่เราต้องมองว่า กฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ย มันผ่านการพิสูจน์ทดสอบมาไม่รู้จะกี่พันกี่ร้อยครั้งนะ อย่างธรรมะในทางพุทธศาสนาอย่างศีลห้าของพระเจ้าในพิสูจน์ตัวเองมานึกว่าหลายพันปีนะอาจจะหลายหมื่นปีแล้วทำไปนะ คือก่อนพระพุทธเจ้าจะ เกิดเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาในภพชาติต่างๆมันก็มีศีลห้าอยู่ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งใครเกิดคิดขึ้นมาและคัดค้านศีลห้าหมดจะทำไง สิทธิในชีวิตก็ไม่ยอมรับสิทธิในทรัพย์สินก็ไม่ยอมรับสิทธิในคู่ครองก็ไม่ยอมรับ และการโกหกหลอกลวงต้มตุ๋นคนอื่นได้กลายเป็นวีรกรรมนะจะทำยังไง โลกมันก็อยู่ไม่ได้ เพราะในความบริสุทธิ์หมดจดในเรื่องเหล่านี้มันต้องจับหลักเกณฑ์ให้ได้ มันมีกฎเกณฑ์มันมีที่ไปที่มามันสามารถพิสูจน์ได้อยู่แล้วว่าการละเมิดศีลทั้งห้าข้อนั้นเป็นความไม่ถูกต้อง จึงเราก็ต้องยอมรับความจริงส่วนนี้ แล้วก็ยึดถือประพฤติปฏิบัติกันตามนี้ ให้บริสุทธิ์ระดับศีลคือว่า ไม่สร้างปัญหาแก่ตนเองไม่สร้างปัญหาแก่บุคคลอื่นหรือไม่สร้างปัญหาแก่บุคคลทั้งสองฝ่าย ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่น่าคิดคือยังนึกว่า สภาพความเป็น ชาวพุทธของคนเรา บางครั้งบางคราวแม้แต่ในวัดเองเนี่ยนะ มันก็แอบล่ามาตั้งวงกงกัน ยังนึกว่าคนเนี่ยมันหนักเอาหนักหนาสาหัสสากรรจ์เหลือเกิน บางทีก็เมาเหล้ามาส่งเสียงอย่างโวยวายลั่นไปหมดเลย นั่นคือขาดสำนึกสำเนียกที่อะไรควรอะไรไม่ควร ที่จริงเรื่องศีลธรรมก็คือเรื่องกรรม เป็นเรื่องที่เราจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เรากระทำลงไป การละเมิดศีลทั้ง5ข้อเนี่ยเป็นปัญหาภูเขาเวลาเนี้ยมันมีอยู่ทุกคนทุกแห่งทุกวันนะ มีปัญหาเหล่านี้อยู่ทุกวัน เป็นการล่วงละเมิดบทบัญญัติของศีล เป็นการประทุษร้ายต่อชีวิตต่อทรัพย์สิน ปัญหาเรื่องทางเพศความสัมสอนในทางเพศโดยทำไป คือภาพบางครั้งบางคราวเราก็นึกสงสารคนเนี่ยนะว่า ทำไมมันเกิดมาอย่างนี้ทำไมมันคิดอย่างนี้ได้ทำไมทำอย่างนี้ได้ คิดได้ดีกว่านี้ไม่ได้หรือเรียนศึกษาเราเรียนกันมาขนาดนั้น ถ้าสังคมเราแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้ มันก็ยากนะฮะที่จะอยู่ร่วมกันโดยปกติสุข เพราะปัญหาอาชญากรรมในที่สุดมันก็กลายเป็นว่า ใครมีอำนาจอิทธิพลสามารถจะบิดเบือนได้มันก็บิดเบือนได้ แต่สังคมจะอยู่กันได้ยังไง เพราะอย่างโทษของการละเมิดศีลเนี่ยถ้าเรามองก็ชัดๆนะฮะ เช่นสมมติเราฆ่าคนแล้วเราก็มีความเดือดร้อนใจเป็นผล อยู่ที่ไหนมันก็เดือดร้อนใจหวาดระแวงวิตกกังวลให้ลองผิดศีลข้อใดข้อหนึ่งสักข้อเนี่ยอยู่ที่ไหนก็เดือดร้อนใจ เช่นตอนคนลงถึงฆ่าคนอื่นตายหรือว่าลักทรัพย์ปล้นจี้หลอกลวงอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ย หรือไปฉุดฆ่าอาจารย์เห็นได้ชัดเจนว่ามันเป็นอาชญากรรมอยู่ด้วย มันก็ผิดทั้งศีลธรรมแล้วก็ผิดทั้งกฎหมาย แล้วคนเหล่านี้ก็จะอยู่อย่างไม่ปกติสุข สำนวนบาลีท่านเรียกว่ามีความวิปฏิสารใจคือเดือดร้อนใจเป็นผล แล้วชื่อเสียงในทางไม่ดีชื่อเสียงของอาชญากร เวลานี้แม้หนังสือโทรทัศน์ก็บอกอย่าปล่อยคนชั่วลอยนวลนะฮะนำเสนอกันทุกคืน แต่คนก็เยอะเหลือเกินแล้วก็ดูแล้วเนี่ยมัน ไม่เคยเกินอาชญากรรมทั้งห้าคือไม่เคยเกินการละเมิดศีลทั้งห้า แล้วก็เพียงแต่ว่ามันก็แพร่หลายออกไปมากเท่านั้นเอง ทำยังไงคนจะเกิด ปัญญาในการพิจารณาเห็นโทษของการ ละเมิดศีล เห็นคุณของการมีศีลมันเป็นการทำประโยชน์เพื่อตัวเองนะฮะ ที่จริงการรักษาศีลเนี่ยเราได้รับประโยชน์ด้วยตัวเองก่อน แล้วคนอื่นก็จะรับความปลอดภัยปลอดอันตรายอย่างน้อยเนี่ยจากเราเนี่ยแต่เราไม่กระทำเขา ที่อาจจะมองในแนวว่าอานิสงส์ของศีล ที่เราสมาทานศีลกันอยู่เนี่ย แต่ว่าต้องทำด้วยความสุจริตใจนะ คือจากการสังเกตว่าอะไรก็ตามถ้าเราทำไปโดยสุจริตใจถึงคราวที่บุญสนองก็สนองฮะ บางครั้งบางคราวเวลารวดเร็วเลยทำไป แต่ว่าเราเองเราทำเนี่ยต้องไม่คิดผลตอบแทนเราไม่คิดคว้าปรารถนาแต่ต้องการตอบแทนอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น มันทำด้วยโลภะใจไม่สะอาด เพราะฉะนั้นมันต้องทำด้วยใจที่บริสุทธิ์คือบริสุทธิ์ใจส่วนมันจะตอบสนองมันก็คือเรื่อง ของการตอบสนอง แล้วก็ คนที่ละเมิดศีลเนี่ย มันจะเข้าไปในสถานที่ใดเนี่ยจะไม่องอาจ จะครั่นครามขำเกรงในสมาคมเหล่านั้น อย่างดูเหมือนจะเคยเล่านะฮะวันก่อนไปที่ เรือนจำไปทำรายการโทรทัศน์ ไปเจอคนที่เรานึกไม่ถึงนะฮะ ว่าคนปริญญาโทติดคุกเพราะเรื่องผู้หญิง ปริญญาเอกติดคุกเรื่องฉ้อโกงนี่เราท้อเลยนะฮะ มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ เป็นปริญญาเอกไปติดคุกเพราะฉ้อโกง ปริญญาโทติดคุกเพราะถูกผู้หญิงต้มเมา นี่ก็คือแสดงให้เห็นเรื่องความอ่อนเยาว์ความเขลา ในด้านเหตุผลในด้านสติปัญญาโดยสำนึกความรับผิดชอบเนี่ย มันจะได้อะไรขึ้นมาเมื่อเอาอนาคตตัวเองไปแลก กับอนาคตตัวเองเลยนะฮะติดคุกก็ติดกันนานรู้สึกว่านานด้วย แน่นอนแล้วมันก็อยู่ไปอยู่ไปถ้าทำดีมันก็ไม่ได้อยู่นานขนาดนั้นแต่ว่า เป็นเรื่องที่น่าคิดว่าการศึกษาเนี่ยทำไมไม่สามารถที่จะ พัฒนาจิตสำนึกของคนให้สูงพอที่จะควบคุมพฤติกรรมตัวเองให้อยู่ในร่องในรอย ไม่ออกนอกลู่นอกทางได้ หรือว่าเราอาจจะมองที่อานิสงส์ของศีล แต่อานิสงส์ของศีลข้อต่อไปแต่โทษของการละเมิดศีลข้อต่อไปนี่คือหลงตายนะฮะ หลงทำกาลกิริยาตาย ตายยังไม่มีสติ อย่างที่เขาเล่าถึงยายแก่คนหนึ่งแกชอบจับปลา ชอบตกเบ็ดเป็นชีวิตจิตใจเลยนะฮะชอบตกเบ็ดชอบลงเบ็ดอะไรต่ออะไรเนี่ยนะจับปลาตลอด แต่พอตายขึ้นพอก่อนจะตายเนี่ย ลูกหลานบอกว่ายายภาวนาพุทโธพุทโธนี่แกฟังเป็นปลาเทโพจนดับจิตไปเลย แกว่าพุทโธไม่ได้เลยสักคำนะแกว่าปลาเทโพได้ทุกคำ แล้วคนหนึ่งก็บอกว่าสนีมาก หวงไม่ยอมเฉลี่ยแบ่งปันอะไรให้แก่ใคร พอก่อนจะตายมันก็ห่วงใยทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองต่างๆเอาว่าจริงตัวเองก็พาไปไม่ได้ เลยก็รู้สึกวิตกกังวลห่วงใย ลูกหลานก็ให้ภาวนาอรหังอรหังเนี่ยแกฟังเป็นอะไรหายตลอด ใจมันไม่ไปนะฮะใจไม่ได้ฝึกปรืออบรมมาในเรื่องเหล่านั้น แต่ว่าใจมันมากโดยมัจฉริยะคือความสนีในที่สุดก็ฟังพระอรหังเป็นอะไรหาย ดังนั้นเรื่องของความบริสุทธิ์ใจในชั้นไหนก็ตามมันต้องมีความต่อเนื่อง ถ้าเราเทียบแล้วเหมือนกับลมหายใจเข้าออกเนี่ยเมื่อชีวิตเราดำรงอยู่เนี่ยเราก็ต้องหายใจเข้าหายใจออกตลอด เพราะในความเป็นคนมีธรรมะมีศีลธรรมเนี่ย ถึงจุดหนึ่งพระพุทธเจ้าใช้คำว่ามีนะฮะ ใช้คำว่ามีหิริมีโอตตัปปะมีสติมีสัมปชัญญะมีความเพียรมีศีลนี่ใช้คำว่ามี มันจึงจะเกิดประโยชน์ได้จริงๆ เพราะถ้าหากว่าสังคมได้ มองเห็นคุณค่าของการรักษาศีล มองเห็นโทษของการละเมิดศีลว่าโทษของการละเมิดศีลเนี่ย ตายไปตกอบายนะฮะทุกติวินิบาตนรกอสุรกาย ทรงใช้คำบาลีเหมือนกันทุกแห่ง ถึงข้อที่ควรแก่การสังเกตเอาไว้ ในแนวของผลอานิสงส์ต่างๆของศีลที่ทรงแสดงไว้ ว่าสีเลนะสุคติยันติบุคคลบังเกิดในสุคติได้ก็เพราะศีลหรืออยู่ดีมีสุขได้ก็เพราะศีล ถ้าเราสังเกตดูแต่คนที่อยู่ในศีลในธรรมเนี่ย มันไม่ค่อยเดือดร้อนไม่ค่อยวุ่นวายไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับใครอ่ะ จะนั่งที่ไหนจะอยู่ที่ไหนจะไปที่ไหนมันมีความโปร่งโล่งเบาสบาย คล้ายๆกับพระจาริกธุดงค์เนี่ยเราจะเห็นว่าก็ไปสบายๆไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจะต้องวิตกกังวลจะต้องห่วงใย สีเลนะโภคสัมปทาบุคคลจะสมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติก็เพราะศีล คือเรื่องนี้ถ้าเรามองถึงพระเนี่ยนะ พระเถระบางองค์เนี่ย เรานึกดูว่าโดยสถานะของท่านเนี่ยถ้าท่านไม่มีศีลเนี่ย ท่านไม่สามารถจะมีเงินเป็นล้านๆอย่างนั้นได้หรอก แต่พอท่านมีศีลท่านทำอะไรเนี่ยคนมาช่วยท่านเนี่ยเป็นล้านๆเลย บางองค์ท่านสร้างสรรค์พัฒนาอะไรต่ออะไรออกมามากมายไกลกองมีเงินผ่านเป็นล้านนะไม่ใช่เป็นล้านเป็นร้อยล้านเลย แต่ท่านก็เอาบำเพ็ญสาธารณกุศลนั่นนะ จะมายังทึ่งสมเด็จพระสังฆราชพระราชบพิตร มันเป็นสังฆราชอยู่14-15 ปีนะฮะ คนถวายจตุปัจจัยท่านในการสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลสร้างบ้านพักคนชราบำเพ็ญสาธารณกุศลต่างๆสร้างมูลนิธิอะไรต่ออะไรเนี่ย เยอะมากครับ นี่เพราะอะไรเพราะมาด้วยศีลของท่าน เป็นกลิ่นของศีลที่ กระจรกระจายไปในที่ต่างๆทำให้คนต้องการจะไหว้จะสักการะจะบูชา หรือแม้แต่พระของเราที่ดังๆอยู่ในเช่นพระอาจารย์บัวเนี่ย คนเอาเงินมาให้ท่าน ทอดผ้าป่าช่วยชาติ ได้เป็นพันๆล้าน ท่านแสดงว่าถ้าท่านไม่มีศีลเนี่ยเราถามคำเดียวถ้าท่านไม่มีศีลเนี่ยจะได้เหรอ มันก็เห็นกันจ่าๆนะฮะแต่ว่าต้องรักษาศีลด้วยความสุจริตไม่ใช่รักษาแบบอ่อยเหยื่อแบบ อะไรล่ะ เหมือนเทพารักษ์กับคนตัดฟืนเนี่ยนะฮะ ก็เป็นการเสแสร้ง คนตัดฟืนที่เสแสร้งอ่ะ มันก็ไม่ได้ผลตามที่ตนที่คนก็ดีๆก็ได้ เพราะศีลเนี่ยต้องรักษาด้วยจิตใจที่เห็นคุณค่าของศีล เห็นโทษของการละเมิดศีลแล้วไม่คิดจะได้อะไรที่เป็นรูปวัตถุ แต่ก็มองไปที่คุณภาพของจิตใจ แต่ว่าคนที่อยู่ในศีลเนี่ยก็อย่างว่าแหละเหมือนกับสังฆคุณที่เราสวดนะให้ลองสังเกต ประการที่พระได้รับการ คำนับได้รับการต้อนรับได้รับการทำบุญได้รับการยกมือไหว้จากคนทั้งหลายเนี่ย เพราะท่านปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเป็นธรรมปฏิบัติสมควร ถ้าท่านไม่มีคุณสมบัติเหล่านั้นท่านก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับการเคารพนับถือสักการะบูชาจากบุคคลทั้งหลาย ท่านฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้โดยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี